ภารกิจหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรามีหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องขยะทะเลตอนนี้เป็นประเด็นปัญหาใหญ่ของประเทศ แล้วก็เป็นปัญหาระดับโลก เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องขยะทะเลเนี่ยการทำโดยลำพังเนี่ยยากที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าขยะทะเลเนี่ยสามารถเดินทางไปได้ทั่วโลก จึงต้องใช้ความร่วมมือในระดับพันธมิตรซึ่งทางองค์การของ Ocean Clean Up เนี่ยเป็นองค์กรที่เราพิจารณาแล้วว่าเป็นองค์กรระดับโลก สามารถแก้ไขปัญหาขยะทะเลได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมีพันธมิตรที่ร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดคือ เอส ซี จี เพราะฉะนั้นเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือของเรากับ Ocean Clean Up แล้วก็ เอส ซี จี เนี่ยจะนำไปสู่การกำหนดมาตรการต่างๆในอนาคต เราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการที่เกิดในวันข้างหน้าจะนำมาสู่การลดปัญหาขยะทะเลของเรา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ รัฐบาลได้ประกาศให้ขยะเป็นวาระแห่งชาติ ขยะที่ลงทะเลเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นบนบก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดในพื้นที่ชายฝั่งทะเลแล้วก็ในทะเล เพราะนั้นต้องไปหยุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นบนบกให้ได้มากที่สุด มีความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภาคเอกชน ส่วนที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คือจากจากบ้านเรือนของเรา ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พลาสติกที่ลงทะเลเนี่ยอย่างน้อยต้องลดให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
We are here to uh, tackle a very important problem, which is the plastic waste, the marine debris uh, in the oceans. This is a step, it's an important step, because uh, to, for the Ocean Cleanup to really function in Thailand as Dutch government, uh, we are very happy that by being present today, because the M O U was signed between the ministry and uh, a Dutch N G O, the Ocean Cleanup. We are very happy with S C G teaming up with us.
หลังจากเรา launch Interceptor ไปแล้วเนี่ยก็ เอส ซี จี ก็จะมีส่วนร่วมในการศึกษาวิจัยของขยะที่เก็บได้ในแม่น้ำนะครับ เราสนใจมากในการนำ waste พวกนี้มาใช้ประโยชน์ เราคิดว่าเรามีเทคโนโลยีต่างๆ เรามีทั้ง mechanical recycle เรามีทั้งเรื่อง chemical recycle เรามีทั้ง องค์ความรู้ในเรื่องโพลิเมอร์ที่จะมาผสมผสานกับขยะพวกนี้ที่เก็บได้ครับทำเป็นชิ้นงานที่มีประโยชน์ช่วยให้เราจัดการขยะได้ดีขึ้น
S C G Passion for Better.